อันนี้เป็นรูปแบบของ floating อะค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นทุ่นลอยน้ำเนาะ มีแผงโซล่าติดอยู่ข้างบน หน้าตาของทุ่นก็จะประมาณนี้ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีทางเดินด้านข้างเนี่ย เพื่อให้คนสามารถที่จะเข้าไป service maintenance ได้ ลักษณะหน้าตาของทุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นตัว XX เนี่ย ก็คือโซล่ามันวางอยู่ข้างบน ลักษณะความกว้างคูณยาวของเขาเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับแผงโซล่าแต่ละรุ่น อันนี้คือทุ่นติดแผง อันต่อมาที่เห็นยาวๆเนี่ยก็คือทางเดิน ทางเดินคือตัวนี้ที่คนยืนอยู่ตรงนี้ พวกเหล็กพวกนี้เขาเรียกว่า spider bar เนาะ เอาไว้สำหรับยึดโยง อย่างพวกแบบตรงมุมของ floating เนี่ยก็จะมีระยะยึดโยง เราต้องดึงขึงเชือกเนี่ยเข้ากับฝั่ง หรือเป็นอีก way นึงก็คือแบบนี้ เป็นทุ่นที่อยู่ข้างใต้น้ำ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำแล้ว เพราะว่ามัน service maintenance ยาก เวลา service เนี่ยก็ต้องมีนักประดาน้ำลงไปสำหรับ service เชือกขาดตอนไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นยึดโยงที่อยู่ริมฝั่งเนี่ยก็จะเป็นสมอบก ก็คือปักสมอเข้าไปแล้วก็ยึดโยงออกมา อันนี้เป็นยึดโยงใต้น้ำก็จะถ่วงไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็มีตัวลวดสลิงหรือว่าเป็นเชือกเนี่ยยึดโยงเอาไว้ อันนี้หน้าตาตัวยึดระหว่างแผงแต่ละแถวเนี่ยเขาก็ยึดโยงกันโดยจุดเชื่อมต่อเนาะ แล้วเราก็ประกอบที่ฝั่งนะ แล้วค่อยๆไหลลงไปในน้ำทีละแพทีละแพแล้วค่อยไปจอยไวริงสายกันตอนในน้ำ